วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยครับเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรที่นี่ครับมีนักการเกษตรที่เรียกกันว่าหัวก้าวหน้าเป็นจะใดนั้นมาฮู้กันครับว่าเกษตรกรหัวก้าวหน้าท่านนั้นอยู่ใกล้นี่แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ณรงค์ชัยหลวงสุภาครับ
ที่ผมอู้ไปนั่นผิดเพี้ยนตรงไหนพ้องก่อนครับ
อาจจะเพี้ยนนะครับเพราะกำลังเริ่มต้นครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นการหัวก้าวหน้าการเริ่มต้นถูกก่อนครับ
ครับ มัน มันก็พลาดหลายเตี้ยครับ
พลาดหลายเตือตอนนั้นไปพลาดเรื่องอะไรอย่างครับ
ครับครับ โอ้ ทุเรียนมันมีโรคมีอย่างเนาะ ไอ้ปรับปรุงแก้ไขมาเรื่อยๆมาจนมาป้าเขาอาจารย์ซักนรงค์เนี่ยก็สุดยอดนะ
อืม อ๋อ
ครับครับโอ้
ไอ้ผมถามอีกกันแล้วกันครับว่าทุเรียนที่นี่ที่อ้ายณรงค์ชัยปลูกไว้เนี่ยเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรอย่างครับ
อืมแต่ก่อนก็หมอนท้องครับมันก็นอกหนาวตายไปช่วงแล้วก็มันก็เหลือประมาณสามสิบทั้งหมดมันสามร้อยน้องมันก็หมูสังเกงอย่างสองร้อยเจ็ดสิบเดี๋ยวมัน
อ๋อ แปลว่ามีทั้งหมดประมาณสามร้อยต้นอายุกี่ปีครับทุเรียนพันธุ์มูซังคิงนะครับ
อ่า มันก็เข้าสามปีปลายมันน้อยๆนะครับ
สามปีปลายที่หันอยู่ในคันในนี้
ครับ ครับ
เขาเจอคู่หูเนี่ยเมื่อตอนไหนเดือนไหนครับ
เอาประมาณหกเดือนกว่ามันนี่ครับ
หกเดือนกว่ามานี่นะครับก่อนหน้านั้นนะครับทุเรียนของเขาเนี่ยที่พอถามว่ามันมีปัญหาอย่างพ่องครับที่เกิดขึ้นกับต้นทุเรียนพันธุ์มูซันคิงนะครับผม
ครับครับ ใบมันเหลืองครับที่ว่าขาดน้ำก็หมดใจมันเป็นเชื้อราก็มีแล้วแมลงมันเยอะก็เลยไปใจเคมีโอ้มันเนย
อ๋อ อืม
แต่นี่มันประหยัดหลายเท่าของยาเคมี
อ๋อ
เนาะ นี่มันจะมีความต้านทานของมันในตัวอยู่ในเวอร์แผ่นสามเกลือ
อืม
มันหนามันฮึกเนาะดูสังเกตว่ามันจะต่างกัน
อืม ต้นมันฮือขึ้น
เออถึงต้นถึงใบเป็นทุกผักส่วนของมันอ่ะ
อ๋อต้นใบทุกอย่างใน
อืม เออพอแต่วันมันพิษเลยมันจะมีเหลืองเลยหมดแปลงนะ
อืมครับตอนนั้นเราใจอ่ะนะครับอัตราส่วนในการใช้คู่หูนะบอกว่าเป็นผงนะครับหรือว่าเป็นน้ำไคโตซานเนี่ย
อืม อ่ะ เออ
เขาใช้อัตราส่วนจะใดครับในการพ่นแต่ละครั้ง
อ๋อถ้าพ่นข้างบนมันก็เออไคโตซานอย่างนี้นะทุกอย่างยี่สิบซีซีหรือยี่สิบกรัมอย่างนี้
ครับ อ๋อ
เออ
เขาใช้เป็นจะได้ครับหนึ่งซองหนึ่งขวดและน้ำพันลิตรก็ได้ครับ
เออ เออสองร้อยลิตรครับแต่ถ้าพ่นลงดินกูมันจะเพิ่มเป็นกึ่งของมันเลย
โอ้ โอเคเขาไปผสมน้ำสองร้อยลิตรถูกไหมครับ
ก็โอโอเคอยู่นะ ครับครับครับ
อัตราส่วนคือน้ำสองร้อยลิตรก็คือ
ครับเออ
ประมาณสักที่เขาอู้มาก็คือว่าสองร้อยลิตรในอัตราส่วนข้างซองอยู่ถูกไหมครับแล้วก็ปรากฏว่าลงดินเนี่ยเขาก็ทำคนละวันกันถูกไหมครับ
มันมันต้อง เว้นระยะครับ
เวลาอ๋อ
ไอ้พ่นน้ำบนไปแหมระยะแล้วปล่อยมันห่างข้างในของมาพ่นข้างล่าง
อัน
ใจมาทีนะ
ตังบนนั่นเราพ่นกี่วันครั้งครับ
เอ๊ะทุกอย่างสิบห้าวันหมดครับ
สิบห้าวัน
ครับ
เฮาพ่นตังบนสิบห้าวันครั้งและตังดินก็เหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกัน
เออเว้นเว้นระยะ
เว้นเว้นระยะกัน
<laughs> กึ่งกลางกัน
แต่ตังดินก็สิบห้าวันครั้งเหมือนกัน
ครับครับเออ
โอ้นี่ครับแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วครับว่าแต่ขนาดนี้ดีสุดยอด
อืม
สรุปสั้นๆได้ใจความสำคัญครับว่าเกษตรกรแม้แต่เริ่มต้นใช้นะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาที่ความยุ่งยากในการต้องใช้ไตโคโดมาในการต้องใช้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการหมักนะครับถังหมักชีวภาพอะไรต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้ใช้เพียงแค่สามเกลอนะครับเท่านั้นก็ถือว่าดีดีที่สุดในขนาดนี้ตามหัวใจของพี่ณรงค์ชัยได้พูดไว้วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งที่ได้มาติดตามผลการทำงานเริ่มต้นของพี่ณรงค์ชัยนะครับที่บ้านได้ท่าล้อแห่งนี้โอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
<laughs> เอา
เวอร์แพนยิงเกษตร
ยิงเกษตร
ใจเราดีใจเรารวยช่วยปลดหนี้เย้
<laughs>